รู้จัก
ค่ะ
รู้จักกันมากี่ปีแล้วคะแม่ระหว่างแม่กับพี่ตูน
ปีกว่าๆแล้วค่ะ ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ไปเจอกันได้ไงจ๊ะแม่จ๋า
ก็คือเรามีความรู้จักกันมาก่อนเนาะแล้วก็พอดีว่า Facebook เขาแด้งมาแล้วก็เราก็ทักไปหาเขาค่ะ
อืมเออก็คือแม่ไปจีบเขาก่อนเหรอ
เนาะใช่เนาะใช่ค่ะ <laughs>
อ่ะพี่ตูนตอนที่แม่หญิงลีทักมาตอนนั้นปฏิกิริยาเราเป็นยังไงเราเขาก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะตอนนั้นน่ะ
ก็มันเฉยๆครับ เพราะว่าผมไม่ได้หวังอะไรจากตัวเขานอกจากว่า
อืม
ก็คือตอนแรกที่ฉันทักไปหาคุณน่ะ คุณมีความรู้สึกยังไง
เออ
รักฉันหรือว่าหลงรักฉันหรือว่าอยากจะคุยกับฉันอะไรแบบนี้ค่ะ
อยากจะคุยดีใจครับไม่ได้คุยนานแล้ว
อ๋อแซวแซวว่า
ช่วงก่อนหน้านี้คุยกันมาก่อนแล้วครับ
อืม
แล้วก็หายไปพักนึง
อ๋อ เออแล้วก็คือเหมือนพอได้คุยครั้งหนึ่งก็เลยกลับมาคบกันอย่างนี้
ครับ
เออถูกใจอะไรในตัวแม่หญิงลีคะพี่ตูนขาถึงแบบปิ๊งว่าเออสาวคนนี้แหละเออเราอยากจะคุยอยากคบหาด้วย
ให้ความอบอุ่นแล้วก็ให้สิ่งที่ว่าเราขาดหายไปครับก็เติมเต็มหมดเลยครับผม
เออตอนนี้คือรักเขาหมดใจเลยไหมคะ
หมดใจเลยครับ
เออ <laughs> แม่หญิงแม่หญิงลีแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้คือพอคุยกันไปคุยกันมาได้ปีกว่าๆทำไมถึงตัดสินใจจุดไหนที่มันทำให้เราตัดสินใจอยากจะแต่งงานใช้ชีวิตคู่คะแม่คะ
ก็คือเราเคยคุยกันแล้วว่าถ้าว่าฉันทำศัลยกรรมมาหมดแล้วก็คือขอให้เราอะนะคะ ก็คือในเมื่อเราคบกันจริงๆแล้วก็รัก
ก็เลยเหมือนว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้วปีกว่าๆนี้แม่คิดว่าพอหรือยังคะแม่ค่ะกับการจะใช้ชีวิตคู่
สำหรับการที่ว่าปีกว่าๆที่ศึกษาดูใจกันมาเนี่ย มันก็โอเคแล้วเนาะทำให้เราได้รู้จากตัวเขาหลายสิ่งหลายอย่างอะลูกว่า
อืม
มันจะเข้ากับเราได้ไหมไปกับเราได้ไหมแต่ในที่สุดก็โอเคค่ะ เข้ากันได้ไปกันได้ก็คือตัดสินใจแต่งงานค่ะ
เออ เออเจ้าหลวงคนนี้นี่คือที่สุด number one แล้วใช่ไหมคะแม่
number one จริงๆค่ะ
เขาดูแลเรายังไงบ้างเราถึงแบบคนนี้แหละต้องเป็นมาแบบว่าที่สามีละ
ก็คือเอาใจใส่เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน เรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์เรื่องพาเราไปทำงานเขาไม่เคยบ่นเขาไม่เคยแสดงอาการที่ไม่พอใจออกมาเลยค่ะ
อืม
นั่นคือทำให้เราประทับใจแล้วก็มั่นใจว่าผู้ชายคนนี้เหมาะสมที่จะมาเป็นคู่ครองของเรา แล้วก็เป็นคู่ชีวิตที่ว่าช่วยพยุงตัวเราให้ดีขึ้นค่ะ
อืมก็เรียกว่าตั้งแต่คบเขามาชีวิตเราก็ดีขึ้นว่างั้น
ใช่
เอออันนี้คือพี่ตูนมาช่วยงานแม่หญิงลีเลยไหมคะตอนนี้เต็ม100%เลยไหมคะพี่ตูน
ครับ
ทำหน้าที่อะไรบ้าง
ก็ไปทำงานที่ไหนก็ผมไปด้วยครับขับรถไปให้ครับ
เออ เหมือนเป็นบอดี้การ์ด
ครับผม
เออ
บริการใจด้วยครับ
หึง <laughs> หึงไหมพี่ตูนเวลาแบบแม่เขาต้องไปทำงานเออมีผู้ชงผู้ชายเขามาแบบมากอดมาหอมมาเล่นด้วยมาใกล้ชิดแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่ครับเพราะว่านั่นคือเขาทำงานครับผม
เออ
งานของเขาครับเราต้องเข้าใจด้วยครับงานของเขา
เข้าใจ เออฮะเอออย่างงานตรงงานแต่งตอนนี้คือคืบหน้าไปยังไงแล้วบ้างคะ
ครับผม
ก็คือเดี๋ยววันที่15นี้ทางฝ่ายผู้ชายเขาก็จะลงไปสู่ นี้แล้วก็เราก็คือทำหน้าเสร็จก็กลับไปเตรียมงานค่ะ
อืมก็คือเดี๋ยวแม่จะมีศัลยกรรมอีกรอบหนึ่งถูกไหมทำหน้า
ใช่
ทำอะไรบ้างคะแม่รอบนี้รอบนี้ทำอะไรคะแม่
ใช่ค่ะ ก็คือทำเนี่ยค่ะใส่เพจหน้าผากแล้วก็ ทำตาเนี่ยค่ะแล้วก็ดึงแก้มนั่นค่ะ
อืม แล้วต้องพักฟื้นไหมคะรอหน้าเข้าที่ก่อนแล้วค่อยทำพิธีจัดงาน
ก็ใช่ก็คือประมาณ2 อาทิตย์นี้ก็รู้สึกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางแล้วแหละแล้วก็พร้อมที่จะ
เออ
รับเรื่องงามยามดีในวันที่3 พฤศจิกายนคือวันแต่งค่ะ
อ๋อเลิกออกมาแล้วด้วยเป็น3 พฤศจิกาเนอะ
ใช่ใช่ค่ะ
พิธีพิธีจะมีอะไรบ้างคะแม่
ก็คือจะมีพิธีเช้าก็คือพระให้พรแล้วก็พิธีเย็นก็คือใส่ชุดราตรีเลี้ยงคนค่ะ
อ่า แล้วมาตรการแม่ช่วงโควิดอย่างนี้มันต้องจำกัดคนไหม
มาตรการก็คือเดี๋ยวเราจะกลับไปปรึกษากับทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางอำเภอว่าจะมีมาตรการให้เรา กันยังไงก็คือกลับต้องกลับไปปรึกษากันอีกทีค่ะลูก
เออก็ไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เอออย่างนี้พี่ตูนเดี๋ยวแม่เขาทำหน้ามาใหม่แล้วเราจะจำแฟนเราได้ไหมล่ะ ได้เจ้าสาวใหม่เลยนะ
ได้ครับผม
ก่อนแต่งกับหลังแต่ง
ครับได้ จำได้ครับจำได้ครับ
เออแล้วเขาสวยขึ้นเราจะหึงไหมคะพี่ตูนขา
ไม่ถึงครับผม
เออ
มันอยู่ที่ใจของเขาว่าถ้าเขา รักเราเขาไม่นอกใจอยู่แล้วครับ
เออแม่หญิงยังไงคะรักเดียวใจเดียวเนาะแม่
ใช่ก็คือรักเดียวใจเดียวแล้วก็ขอเป็นคนนี้ก็แล้วกันที่ว่าพร้อมจะดูแลพร้อมจะดูแลเราไปทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราค่ะลูก
อืมอืมสินสอดล่ะคะเห็นบอกว่ามีสินสอดอะไรกันด้วยว่าตั้งกันไว้เท่าไหร่เอ่ย
สินสอดก็ตั้งไว้100,000 100,101แล้วก็ทอง5 บาท ค่ะ
อ่าก็เป็นงานแบบว่าไม่ได้แบบใหญ่โตอะไรขนาดนั้นเวอร์วังเนอะแม่เนอะเป็นงานแบบสบายๆของเรา
ใช่ก็ตามประเพณีคนบ้านๆแบบนั้นลูกเนาะ
อืมอืม
จัดกันแบบบ้านๆก็คือต้น ตอนนี้ก็คือต้องเข้าใจสถานการณ์โควิดด้วยก็คือ
ค่ะ
เอาที่แบบที่เราสบายใจแล้วก็คนที่มาร่วมงานสบายใจค่ะลูก
อ่าฮะเออจริงๆพอแจ้งข่าวไปว่าเออแม่จะแต่งงานแล้วแฟนคลับว่าไงบ้างคะแม่หญิงลี
ก็มีความยินดีกันเยอะแยะแล้วก็ เข้ามายินดีก็เยอะเหมือนกันค่ะลูก
เออหลายคนก็ลุ้นเนาะอยากจะแบบว่าไปร่วมงานอยากจะแบบแสดงความยินดีกับแม่อย่างนี้
ใช่ก็เรียนเชิญลูกด้วยนะคะไปร่วมทำข่าวแล้วก็ร่วมงานของแม่หญิงลีด้วยค่ะ
ที่ไหนแม่ที่บ้านเกิดเลยเนาะที่ใต้เนาะ
ใช่ที่บ้านเกิดเลยค่ะที่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะ
ความรักต่อกันค่ะจะมีความมั่นสัญญาอะไรบ้างไหมคะอ่ะพี่ตูนก่อนละกันฝ่ายชาย
อยากจะดูแลกันและไม่ทิ้งกันอยู่ด้วยกันตลอดไปครับผม
เออยามแก่เฒ่าไปเลยเนาะ
ครับผม
เอออ่ะแม่หญิงลีล่ะคะ
แม่ก็เหมือนกันสัญญากับเขาไว้แล้วว่าจะไม่ทิ้งกันแล้วก็พร้อมจะดูแลกันแล้วก็จะปกป้องซึ่งกันและกันตลอดไปค่ะลูก
เออหลังจากนี้ก็คือจะช่วยกันทำมาหากินอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะ
ใช่จะช่วยทำมาหากินแล้วก็เขาก็ขับรถได้ก็พาเราไปถ่ายงานตรงโน้นตรงนี้แม่หญิงลีขับรถไม่ได้ก็
อืมอืม
อาศัยเขาให้เขาเป็นคนขับรถให้ไปถ่ายงานถ่ายการทำงานทำการก็โอเคค่ะเราก็มีความรู้สึกยินดีและปลาบปลื้มปิติใจมาก
อืม ค่ะ อืมหลังแต่งนี่คือวางแผนไว้ไงบ้างแม่คะจะแบบชีวิตคู่เราจะมีแค่สองคนไหมหรือเราจะต้องมีแบบมีลูกบุญธรรมหรืออะไรอะไรอย่างงี้ไหมคะแม่เรื่องมีลูกอะไรคิดอะไรไงไปบ้างคะ
ก็มีค่ะแต่ว่าเราก็มีของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะในตรงนี้ในเมื่อเรามีฐานะที่ดีขึ้นแล้วก็พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเราก็พร้อมที่ว่าจะอุปการะแล้วก็เลี้ยงดูลูกๆของเราไปค่ะ
อ่าก็คือมีอยู่แล้วไม่ต้องไปหาแล้วไม่ต้องทำเพิ่มนะแม่เนาะ
ใช่
เอออ่ะโอเควันนี้NineEntertain ขอบคุณสองคนแล้วก็แสดงความยินดีมากเดี๋ยวขอช็อตสุดท้ายนะคะแบบเติมเต็มความหวานนิดนึงให้แฟนๆ NineEntertain หอมกันให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
โอเคค่ะ
เออ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะแม่หญิงลีหอมคืนด้วยสิ
อ้าว
เออโอเค
เออ
ขอบคุณค่ะแม่ขา
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ